สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเทอมที่2นะคะนักเรียนคลิปแรกของเทอมที่2นะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขอแจ้งให้ทราบว่าในช่วงนี้ครูจะใช้แบบฝึกหัดเล่ม1นะคะ ครูยังจะใช้แบบฝึกหัดเล่ม1นะคะในการสอนก่อนนะ เมื่อไหร่ที่เราได้แบบฝึกหัดเล่ม2มาแล้ว และครูเปลี่ยนเนื้อหา ไปเรียนเล่มที่2ครูจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นักเรียนก็ใช้แบบฝึกหัดเล่มที่1กันไปก่อนนะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการส่งงานนะคะ ครูจะเช็คชื่อตามงานที่ส่งนะคะ นักเรียนเช็คชื่อตามงานที่ส่งนะ ส่งงานก็ส่งในไลน์ ส่งงานของเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูก็จะไปสร้างอัลบั้มไว้ให้ แล้วนักเรียนก็ ส่งลงไปในอัลบั้มนั้น และอย่าลืมนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ นักเรียนแสดงความเป็นเจ้าของของชิ้นงานของนักเรียน แล้วครูก็จะได้ตรวจและให้คะแนนถูกคนนะคะ ทีนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหากันนะคะ นักเรียนโจทย์ปัญหานะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 86 นะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 86 เราก็จะเจอกับแบบฝึกหัด 2.13 นะคะ นักเรียน เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 86 เล่ม 1 นะคะเปิดเล่ม 1 ก่อนนะ โจทย์ปัญหานะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ โจทย์ปัญหาจากที่เราเคยทำมาในตอนป.4 ป.3 เนาะเคยเรียนมาแล้ว โจทย์ปัญหาเขาจะไม่บอกใช่ไหมคะไม่บอกวิธีว่าข้อนี้เป็นวิธีบวกวิธีลบหรือวิธีคูณวิธีหารใช่ไหมเขาจะไม่บอกวิธีที่ใช้หาคำตอบใช่ไหมคะนักเรียนเขาให้นักเรียนพิจารณาเองดังนั้นนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะแล้วก็พิจารณาโจทย์ดีๆก่อนนะคะ ค่อยคิดว่าข้อนี้ควรจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างก่อนนะคะตัวอย่างนะในตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนะคะ โจทย์นะคะโจทย์ก็คือเชือกยาว 4.5 เมตรปูนำมาตัดเป็นเส้นเส้นละเท่าๆกันได้ 9 เส้นเชือกแต่ละเส้นยาวกี่เมตรอันนี้คือโจทย์นะคะอันนี้คือโจทย์นะ ทีนี้ เวลามีโจทย์ปัญหามาอย่างแรกเลย ที่จะต้องตามมาก็คือ สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็การสรุปคำตอบนั่นเองนะคะ สรุปคำตอบก็คือขั้นตอนที่3นะคะ ในโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ อะไรเอ่ย ก็คือเชือก ความยาวของเชือกแต่ละเส้นใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ในโจทย์ก็จะอยู่ตรงท้ายนะคะ อยู่ในส่วนท้ายของโจทย์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกจะอยู่ในส่วนเริ่มต้นนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกจะอยู่ในส่วนเริ่มต้น หรือบางข้ออาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนเริ่มต้นก็ได้นะคะ นักเรียนต้องพิจารณาดีๆนะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือเชือกยาว 4.5 เมตรนะ นำมาตัดได้ 9 เส้น เส้นละเท่าๆกัน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ ทีนี้ ในการพิจารณาว่าข้อนี้มันจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ นักเรียนก็ต้องอ่านโจทย์ดีๆใช่ไหมโจทย์ เขาบอกว่าเชือก1เส้นน่ะ มันยาว 4.5 เมตรใช่ไหมคะ แล้วก็มาตัดให้มันได้ 9 เส้น แปลว่าความยาวมันจะสั้นลงใช่ไหมคะ เชือก1เส้นแบบนี้มาตัดให้เป็น 9 อัน ตัดให้เป็น 9 เส้น ความยาวมันก็จะสั้นลง ทีนี้เขาก็เลยถามหาว่าเชือกแต่ละเส้นน่ะมันยาวกี่เมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะเป็นวิธีหารนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นวิธีหาร ขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะต้องหา คำตอบนั่นเอง ก็คือเอาตัวเลขที่เขาให้มาในข้อนี้ก็คือ 4.5 ใช่ไหมคะ ไปหารกับ 9 ใช่ไหม เพราะว่าเขาเอามาตัดเป็น 9 เส้นใช่ไหมคะ เราก็จะได้คำตอบก็คือ 0.5 เมตรนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ทีนี้ไปดูที่ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย ก็คือ น้ำมันพืชราคาขวดละ 57.50 บาท หรือ 57 บาท 50 สตางค์ เต้ซื้อกี่ขวดคะเต้ซื้อมา 8 ขวด แล้วต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออันไหนเอ่ย สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคือตรงนี้นะคะ อันนี้คือ โจทย์ถามนะ โจทย์ถามว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกก็คือในส่วนนี้ส่วนแรกนะคะ ก็คือ น้ำมันพืชราคาขวดละ 57 บาท 50 สตางค์อ่านแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออ่านว่า 57.50 บาทก็ได้ค่ะ ที่เต้ซื้อมา 8 ขวด ในข้อนี้หรือในตัวอย่างนี้ เขาจะแสดงวิธีคิดให้เราดูด้วย วิธีคิดก็คือเขาจะมาแยกขวดน้ำมันพืชให้ได้จำนวน 8 ขวดใช่ไหมคะ อันนี้คือขวดที่ 1 เอาแป๊บนึงไม่เห็น อันนี้คือขวดที่ 1 นะคะ อันนี้คือขวดที่ 2 3 4 5 6 7 และ 8 เห็นไหมคะ เขามาแบ่ง น้ำมันพืชออกเป็น 8 ขวด ขวดละ 57 บาท 50 สตางค์ ทีนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ ใช้วิธีการบวกได้ไหม โดยการเอาขวดที่ 1 บวกขวดที่ 2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึงขวดที่ 8 แล้วก็จะได้คำตอบ ใช้วิธีการบวกก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลา ทีนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการย่นระยะ หรือย่นเวลาให้มันสั้นลง แปลว่าข้อนี้ต้องเป็นวิธีคูณใช่ไหมคะนักเรียนเป็นวิธีคูณนะคะ เป็นวิธีคูณ ทีนี้เวลาเขียนขั้นตอนนะคะ แสดงวิธีทำ นักเรียนก็ต้องเขียน สิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกอันที่ 1 แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกอันที่ 2 โจทย์บอกราคากับบอกจำนวนใช่ไหมคะ บอกราคาซื้อกับบอกจำนวน ทีนี้ตรงนี้คำว่าดังนั้นก็จะเป็นการหาคำตอบนั่นเอง เราก็จะเอา 8 มาคูณกับ 57.50 เราก็จะได้คำตอบแบบนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูยกมา ต่อไปเราจะไปดู แบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดนะ เราจะทำกัน 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ แบบฝึกหัด 2.13 เราจะทำข้อ 1 กับข้อ 2 นะ สำหรับ วันนี้นะคะ ครูจะไกด์คำตอบให้นักเรียนไกด์วิธีการหาคำตอบ แล้วก็จะเขียนวิธีทำให้นักเรียนดู แต่ครูจะไม่บอกคำตอบนะคะ นักเรียนต้องไปฝึกคิดเองนะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว2ข้อก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานของเรานะคะ เฉลย เดี๋ยวครูจะมาเฉลยใน วันถัดไป อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็ได้ ครูจะ ยังไม่บอกนะ เดี๋ยวให้นักเรียนติดตามนะคะ ติดตาม ชั่วโมงเรียนของครูไว้ให้ดีนะ หรือจะไปติดตามในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ จะได้เห็นงานเก่าๆด้วย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัดของเรากันดีกว่านะคะ แบบสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะนักเรียน โจทย์นะคะ โจทย์ข้อที่1เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยเนาะโจทย์ข้อที่1เขาบอกว่าขิมซื้อน้ำตาลทราย 10.5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21 บาท 50 สตางค์ ขิมต้องจ่ายเงินเท่าใด ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือขิมต้องจ่ายเงินเท่าใด อันนี้โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมา ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวครูใช้สีใหม่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะอันนี้คือ โจทย์บอกนะ ต่อไป เวลานักเรียนทำนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนแบบครูก็ได้นะ หรือจะเขียนไว้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยนะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับวิธีทำนะคะ นักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือขิม ซื้อ น้ำตาลทราย เท่าไหร่คะ 10.5 กิโลกรัม ใช้ตัวย่อได้นะคะ นักเรียนก็คือกกนะ ทีนี้ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ ราคา กิโลกรัมละ 21.50 บาท ในตัวอย่างไม่ใช่ ในแบบฝึกหัดนะคะ เราไม่ต้องเขียนวิธีคิดนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนวิธีคิดเหมือน ตรงนี้นะไม่ต้องเขียนวิธีคิดแบบตัวอย่างนี้นะ ให้นักเรียนเขียนแบบที่ครูเขียนให้เลยนะคะ ทำตามครูได้เลยทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนก็เขียนดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ขิม ต้องจ่ายเงินเท่าใด อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ บรรทัดนี้ เราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือขิม ต้อง จ่ายเงิน ข้อนี้เป็นวิธีอะไรเอ่ย ถ้าเป็นวิธีคิดนักเรียนก็ต้องมาแบ่งน้ำตาล ออกเป็นถุงๆก่อนใช่ไหม ถ้านักเรียนไม่ทำแบบนั้นนักเรียนก็สามารถ อ่านดูที่โจทย์และพิจารณาดูได้เลย ข้อนี้นะคะก็คือวิธีคูณนะคะนักเรียนข้อนี้คือวิธีคูณเราก็จะเอา 10.5 นะคะ คูณกับเท่าไหร่เอ่ย 21.50 คูณกับ 21.50 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนต้องหาคำตอบเองนะคะ ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่หาคำตอบเองนะ ก็คือเอา เท่าไหร่คะ เอา 10.5 ไปคูณกับ 21.50 นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะ อย่าลืมนะคะจำได้ไหมที่ครูเคยบอกมาแล้วตรงเนี้ยก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณกับ 2 ตำแหน่ง จะได้อะไรเอ่ย ได้ 3 ตำแหน่งหรือเปล่าข้อนี้ ได้ 3 ตำแหน่งนะคะนักเรียน เวลาตอบนะคะ จะตอบเป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ข้างหลังนะ อันนี้ 1 กับ 2 คูณกันได้ 3 นะคะ โอเค ทีนี้ เมื่อได้คำตอบตรงนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนตอบเป็นเลขไทยนะคะ ตอบเป็นเลขไทย หน่วยของเงินก็คือบาทใช่ไหม ตรงนี้นักเรียนต้องหาคำตอบเองนะคะว่าได้เท่าไหร่ ครูไกด์วิธีการและบอกวิธีการหาคำตอบให้แล้วนะคะ ทีนี้ ในส่วนของข้อ 2 ในส่วนของข้อ 2ส่วนของข้อ 2 ตรงนี้ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ลองทำเอง ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูในไลน์กลุ่มนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ